Liverpool กำลังแสดงความสนใจในตัวของโรดริโกสตาร์วัยฉากปีในครั้งนี้นั่นเองนะ งานนี้แห้วชาบีอลอนโซ่ไม่เป็นไร Liverpool มีตัวเลือกใหม่ผอ.กีฬาชอบเป็นพิเศษเหมือนกันในครั้งนี้ ดาวรุ่ง Liverpool เปิดเผยความในใจถึงเจเก้นคล็อปหลังได้รับโอกาสประเดิมทีมชุดใหญ่ในช่วงปีแรก มาแล้วขยันอย่างเชิงหง Real Madrid พร้อมยื่น เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ในการขอซื้อเทรนต์ในครั้งนี้นะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันนี้ทางด้านของ Liverpool กำลังแสดงความสนใจในตัวของทางด้านโรดริโกสตาร์วัย ยี่สิบสาม ปีจากสโมสร Real Madrid และก็ได้ติดต่อไปถึงทีมฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยตอนนี้ทางโรดริโกกำลังจะคว้า กำลังกลัวนะว่าตัวของเขานั้นอาจจะไม่ได้รับการรับประกันตำแหน่งภายในทีมต่อไปในครั้งนี้ถ้าหากว่าทางเอ็มบัปเป้และก็เอนดริกย้ายมาร่วมทีมช่วงหลังจบฤดูกาลนี้โดยทางด้านของ Real Madrid นั้นต้องการค่าตัวโรดริโกที่ขั้นต่ำประมาณ แปดสิบห้า ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะ เอาละยังไง Liverpool ตัดสินใจเป็นเป้าหมายใหม่หลังมีแววนะว่าจะกินแห้วในการพลาดได้ตัวชาบีอลอนโซโดยการนี้กุนซือชาวสเปนิชเพื่อจะมาสืบทอดตำแหน่งเจเก้นคอฟโดยงานนี้บริชาชิวผอ.กีฬาคนใหม่หงแดง Liverpool อยากได้เป็นการส่วนตัวเพราะชื่นชอบโค้ชรายนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วแต่ Liverpool สโมสรขวัญใจมหาชนแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษสนใจอยากได้ตัวโรเบโต เดชาบี้ผู้จัดการทีมชาวอิตาเลียนทำหน้าที่แทนเจเก้นคอฟซึ่งจะอำลาตำแหน่งหลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม หงแดงเองจำเป็นจะต้องอาควานหากุนซือคนใหม่หลังจากที่ครอปนะฮะประกาศเจตนารมณ์ชัดเจนว่าต้องการจะวางมือจากการทำงานในถิ่นแอนฟิลด์และก็พักผ่อนร่างกายกับจิตใจอย่างน้อยหนึ่งปีหลังตรากตรำทำงานหนักมานานหลายปีก่อนจะหวนกลับมารับงานกันอีกครั้งในครั้งนี้ โดยทางด้านของชุดที่ผ่านมาสื่อของชาบีอลอนโซนั้นกลายเป็นตัวเต็งนะฮะเรียกว่าเต็งหนึ่งที่ได้เป็นทายาทของครอปหลังที่สร้างผลงานดีมีคุณภาพกับทางด้านของห้างขายยาไบเออร์เบรโคเซนและก็มีลุ้นทั้งแชมป์บุนเดสลีกา เดเอฟเอ และก็ทางด้านของยูโรปาลีกแถมยังมีทางด้านของสถิติไม่แพ้ใครเลยในรายการนี้อย่างไรก็ตามจากการรายงานของสื่อและสำนักในเยอรมนีระบุเลยนะว่าทางด้านของคุณชายต้องการทำงานในลีกสูงสุดเมืองเบียร์ต่อไปและตัดสินใจเลือกที่จะรับงานกุมบังเหียนเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยด้วยเหตุผลที่ทำให้ทาง Liverpool เนี่ยเบนเข็มไปที่เดอะแชบี้นะฮะในการสร้างทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนได้อย่างสุดยอดนับตั้งแต่ที่เขาเข้ามากุมบังเหียนเมื่อปี สอง พันยี่สิบสอง ที่สำคัญสุดทางบริชาร์ดฮิลซึ่งเพิ่งจะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการการกีฬาหงส์แดง Liverpool และจะเข้ามาทำงานในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ชื่นชอบกุนซือชาวอิตาเลียนเป็นอย่างมากก่อนหน้านี้ฮิลเองก็มีความประทับใจในตัวของแชบี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วและเคยพยายามที่จะนำตัวเขาเข้ามากุมบังเหียนที่บอร์นมัธตอนที่สกอตต์พาร์เกอร์โดนปลดออกจากตำแหน่งเมื่อช่วงสองปีก่อนแต่ว่าไม่สำเร็จในครั้งนี้ทั้งนี้ฮิลเติบโตจากแคเดมี่ของอตาลันตาและก็มีโอกาสได้ปะทะฝีเท้ากับเดอะแชบี้มาแล้วหลายครั้งสมัยที่เล่นเป็นฟุตบอลระดับเยาวชนโดยตอนนั้นโค้ชหัวแหลมเนี่ยยังเป็นเด็กปั้นของเอซีมิลานในครั้งนั้นอยู่เลยนะ หาได้ยังไงเจแดนเดนส์กองหน้าดาวรุ่งของ Liverpool ที่เพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมได้ออกมาพูดถึงเจเกนคอฟที่ให้โอกาสตนได้ประเดิมสนามในทีมชุดใหญ่ในช่วงซีซั่นนี้โดยทางเจแดนเดนส์กองหน้าดาวรุ่งของ Liverpool ที่เพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางทีมออกมาพูดถึงเจเกนคอฟที่ให้โอกาสตนได้ประเดิมสนามในทีมชุดใหญ่ทั้งในเกมพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพ และก็ทางคาราบาวคัพในช่วงซีซั่นนี้โดยพูดตามตรงทุกครั้งที่ผมได้พูดคุยกับผู้จัดการทีมครอปเนี่ยจะคอยให้การกำลังใจอยู่เสมอและเขาเองก็น่าจะเป็นแบบอย่างที่สมบูรณ์แบบในครั้งนี้ฐานะทางผู้จัดการทีมโดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าเขาเก่งที่สุดในโลกแล้วและเมื่อคุณมองดูเขาคุณก็จะดูเหมือนเป็นดาวดวงน้อยๆในขณะที่เขามีออร่าบางอย่างอยู่รอบๆตัวใช่แล้วทุกครั้งที่คุณได้คุยกับเขามันเป็นเรื่องที่มีเหตุและก็มีผลและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเขามักจะบอกเราคือการทำงานอย่างหนักแม้กระทั่งเป๊ปเรนเดอร์ก็มีอิทธิพลกับเขาเป็นอย่างมากเหมือนกันเขาบอกผมเสมอว่าให้ทำงานหนักและก็ทำแบบซ้ำๆเดิมกันไปเรื่อยๆนะดังนั้นผมคิดว่าต้องเก็บเกี่ยวทุกอย่างที่เขามอบให้และทำงานหนักที่สุดเท่าที่จะทำได้และพยายามพัฒนาตนเองให้ได้เป็นผู้จัดการเล่นที่เก่งที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ในครั้งนี้กันอีกด้วยแดนช์ได้กล่าวกันอย่างเป็นทางการกับสโมสรในครั้งนี้ อะไรยังไง Liverpool เตรียมเจอบททดสอบสำคัญจากทางด้านของ Real Madrid ที่พร้อมยื่นข้อเสนอจำนวนกว่า เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ให้กับพวกเขาพิจารณาในช่วงการปล่อยเทนนิสเดอร์อาร์โนช่วงซัมเมอร์นี้ดาวเตะทีมชาติอังกฤษในวัย ยี่สิบห้า ปีจะหมดสัญญากับทางทัพหงส์แดง Liverpool ในช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า นั่นทำให้ประชาชุดขาวจับตาสถานการณ์ของอเล็กซานเดอร์อาร์โนอย่างใกล้ชิดเนื่องจากว่าอนาคตของเขายังไม่แน่นอนเพราะเจเกนคอฟกุนซือชาวเยอรมันก็เตรียมที่จะอำลาถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกันอย่างไรก็ตาม Liverpool ไม่ได้มีความปรารถนาที่จะขายปรองเทนในช่วงซัมเมอร์นี้และก็ยังหวังที่จะพยายามโน้มน้าวให้นักเตะตัดสินใจสลัดน้ำหมึกขยายสัญญาเพิ่มเติมในระยะยาวให้อยู่กับทางทัพเดอะเรดต่อไป ขณะนั้นถ้าหากการเจรจาไม่สำเร็จงานนี้ Real Madrid นะฮะคงไม่ใช่ทีมเดียวที่พร้อมที่จะทุ่มเงินมหาศาลเพื่อจะกระชากตัวอเล็กซานเดอร์อาร์โนออกมาจากยอดทีมแห่งถิ่นลุ่มแม่น้ำเมอร์ซี่ไซด์อย่างแน่นอนนะขณะที่ Liverpool คงไม่อยากจะเสี่ยงปล่อยให้สัญญาของตัวนักเตะค่อยๆหมดไปเรื่อยๆในครั้งนี้เพราะนั่นหมายความว่าพวกเขาเองจะเสียฟูลแบ็กเลือดผู้ดีให้กับสโมสรอื่นแบบไม่มีค่าตัวในช่วงปีหน้าก็เป็นได้ทั้งนี้การเจรจาเรื่องของสัญญาฉบับใหม่กับทางด้านของอเล็กซานเดอร์อาร์โนช่วงซัมเมอร์นี้คือหนึ่งในเป้าหมายหลักของ Liverpool ยุคใหม่นอกจากนี้พวกเขายังต้องเจรจากับทางด้านของ Mohamed Salah และก็เฟอร์จิล ฟานไดค์ซึ่งเหลือสัญญาเพียงแค่หนึ่งซีซั่นเดียวในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะ เอาละยังไงฟาบิโอ คาร์วัลโญปีกดาวรุ่งชาวโปรตุเกสยกย่องเจเกนคอฟว่าเคยให้ความช่วยเหลือตนอยู่เสมอโดยบอกด้วยนะว่าเข้าใจดีถึงเหตุการณ์และก็สาเหตุที่ฤดูกาลก่อนครอปไม่ค่อยใช้งานตนมากมายนักพร้อมระบุว่าแปลกใจเหมือนกันที่กุนซือชาวเยอรมันเลือกที่จะแยกทางกับหงส์แดง Liverpool โดย Liverpool ตัดสินใจดึงคาร์วัลโญมาร่วมทัพเมื่อซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง หลังจากที่ตอนนั้นเขาทำผลงานได้โดดเด่นกับทางด้านฟูลแบ็กอัลฟูแรมนะฮะแต่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง เขาก็ได้ลงเล่นในลีกไปเพียงแค่ สิบสาม นัดรวมถึงฐานะตัวจริงเพียงแค่ สี่ หน ขณะที่ในรายการนี้เขาต้องย้ายไปเล่นแบบยืมตัวถึง สอง หน ประกอบด้วยแอร์แบร์ไลซิกเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีก่อนกับทางด้านของฮักซิตี้ช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาหลังโดนอาโบราสื่อในโปรตุเกสถามนะว่าในช่วงซัมเมอร์นี้เขาจะยังกลับไปอยู่กับทาง Liverpool หรือไม่และนั้นคาร์วัลโญก็ตอบว่าผมจะกลับไปที่นั่นในช่วงปรีซันความสัมพันธ์ระหว่างเราหมายถึงระหว่างตัวของเขาเองกับทางด้านของเจเกนคอฟมันดีมากเลยนะที่ผ่านมาเขาช่วยผมได้เป็นอย่างดีแต่ว่าตอนที่ผมเพิ่งจะเข้าไปอยู่กับทีมเรากำลังมีช่วงเวลาที่ยากลำบากในครั้งนี้ทั้งเรื่องในสนามและก็นอกสนามช่วงนั้นทีมเจอกับงานอย่างหนักและเขาจำเป็นจะต้องพึ่งพานักเตะกลุ่มที่เข้าใจและก็เชื่อใจมากที่สุดตอนนั้นผมเพิ่งจะเข้าไปอยู่กับทีมและเขาเองก็ยังไม่มีเชื่อมั่นในตัวผมมากมายนักแต่เขาช่วยเหลือผมได้เป็นอย่างดีและก็อย่างมากอยู่เสมอและคอยบอกผมว่าจำเป็นจะต้องปรับปรุงในจุดไหนรวมถึงเรื่องที่ว่าผมไม่ควรทำอะไรบ้างในครั้งนี้ โดยงานที่ทางด้านของทางแข้งเซเปียรายนี้ก็เสริมนะว่าตกใจเหมือนกันกับเรื่องที่คล็อปนะฮะตัดสินใจจะอำลา Liverpool หลังจากฤดูกาลนี้ใช่แล้วผมเนี่ยตกใจนิดหน่อยเขารัก Liverpool เป็นอย่างมากสโมสรเองก็ชอบเขามากเช่นเดียวกันโดยแน่นอนนะว่าแฟนบอลเองก็รักเขาดังนั้นข่าวของเขาเลยทำให้ผมแปลกใจแต่มันก็มีโอกาสเกิดเรื่องแบบนี้ในวงการฟุตบอลได้อยู่แล้วทุกอย่างที่ดีๆมันก็ต้องมาถึงตอนจบเข้าสักวันหนึ่งอยู่แล้วในครั้งนี้ เฟอร์นันโด ตอเรส อดีตแข้ง Liverpool ออกโรงยกย่องชาบี ออรันโซ อดีตเพื่อนร่วมทีมว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดผู้จัดการทีมในเวลานี้เลยก็ว่าได้ นอกจากทางนี้อดีตกองหน้าชาวสเปนยังวาดฝันถึงเรื่องการเป็นผู้จัดการทีมในถิ่นแอนฟิลด์กันอีกด้วย โดยตอเรสในวัย สี่สิบ ปีที่เพิ่งกลับไปเล่นตำนานในทีมทีมตำนาน Liverpool และก็ทำประตูได้ในเกมที่ชนะทีมตำนานอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมไป สี่ต่อสอง เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เปิดเผยนะว่าผมคิดว่าทางอารอนโซเนี่ยกำลังทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะ เขาเคยเป็นนักเตะชั้นยอดและเวลานี้ก็กลายเป็นผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมไปแล้ว เขาเป็นคนดีเป็นอย่างมาก ผมมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขา และผมหวังว่าเขาจะได้เจอแต่สิ่งที่ดีที่สุดในครั้งนี้ เราเจอกันที่อะคาเดมี่ของโซสดัดนะ เขาทำสิ่งที่ยอดเยี่ยม และตอนนี้คุณคงได้เห็นแล้วนะว่าเขากลายเป็นหนึ่งผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกไปแล้ว เขามีฤดูกาลที่สุดยอด ยังไม่แพ้เลย และก็มีอนาคตสดใสรอย้อนอยู่ อดีตดาวยิงทีมชาติสเปนได้กล่าว พร้อมกันนี้ตอเรสยังยอมรับนะว่าอนาคตอยากจะได้กลับมาคุมทีม Liverpool เหมือนกัน หลังเวลานี้เข้าสู่เส้นทางอาชีพโค้ชแล้ว ด้วยการเป็นกุนซือแอตเลติโกมาดริดรุ่นอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปี ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในครั้งนี้เป็นต้นมานะ และข่าวที่คุณในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันทุกครับ